สำหรับตอนเช้า ก่อนที่จะบอกวัด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าตอนเช้าๆนี้ ภารกิจของพระองค์ หรือกิจวัตร ก่อนที่จะสว่าง ถ้าเราได้อ่านพระไตรปิฎกก็ดีหรือศึกษาตามตำรับตำราก็ดี พุทธกิจ กิจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์จะพิจารณา เรียกว่าจะพิจารณา ถึง ซึ่งบุคคลผู้มีบุญ นี่พระองค์จะไม่นึกถึงบาปนะ แต่แม้บุคคลนั้นจะทำบาปอยู่ แต่ถ้าบุญให้ผล พระองค์ก็นึกถึงบุญบุคคลคนนั้น ไม่นึกถึงบาปว่างั้นเถอะ แต่นึกถึงบาป ก็จะพยายามช่วย เพราะอาศัยพระมหากรุณาธิคุณ ดังที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบ ว่าคนมีบุญเนี่ยพระองค์จะเสด็จไปโปรด ถ้าบาปยังให้ผลอยู่พระองค์โปรดไม่ได้ พระองค์ก็ไม่เสด็จไป ถ้าบุคคลผู้มีบุญเนี่ย ที่ได้เคยสร้างสมอบรมบำเพ็ญมา แม้ชีวิตในชาตินี้จะประมาทเพียงใด พระองค์ก็เสด็จไป ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือคุ้นๆว่างั้นเถอะ อย่างองคุลิมานอย่างนี้ องคุลิมานเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็ทราบว่าเกิดในตระกูลของพราหมณ์ ธรรมดาตระกูลพราหมณ์นั้นจะไม่ฆ่าสัตว์ แม้สัตว์เล็กสัตว์น้อยเขาก็ไม่ทำ เพราะเขาถือว่าอยู่ในตระกูล สูง อย่างจัดวรรณะ ไว้ตามลำดับกษัตริย์แล้วก็พราหมณ์ วรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์ นี่ถือว่าเป็นวรรณะสูง ส่วนวรรณะแพศย์ พวกพ่อค้า กับวรรณศูทร อันนี้คนทำงาน จัดลำดับวรรณะไว้เพราะฉะนั้นพราหมณ์นั้นจึงมีหิริความละอายบาป โอตตัปปะความเกรงกลัวสะดุ้งตัวตกต่อผลของบาป มีมาแต่กำเนิด เกิดขึ้นมาพ่อแม่สอน แล้วก็ถือใน วรรณะของตัวเองว่าเราเป็นตระกูลพราหมณ์ไม่ควรทำบาป อันนี้เป็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย นี่คนมีบุญเป็นมาอย่างนั้น ผู้มีบุญเป็นเช่นนั้น แม้ชีวิตจะประมาทบ้าง หรือประมาท มาก อย่างองคุลิมาน ในขณะที่ทำบาปอยู่ คือฆ่าคนมาตามลำดับ เพราะอะไร คบคนพาล เพราะฉะนั้นการพัฒนาชีวิต ตามหลักมงคลสูตร องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชัดเจนมาก อเสวนาจะพาลานัง ปราชญ์ก็เลยเอา บทสวดบทนี้แหละมาเป็นการจุดเทียน ถ้าเราจะวิเคราะห์วิจัยดูว่าทำไมปราชญ์ท่านจึงเอาบทนี้ พอนะโมก็นอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ไม่จุด หรือบทสวดอื่นๆอย่างที่เรา เห็นปราชญ์ท่านเอามาเป็นคาถาเนี่ย อะอุมะ มะอะอุ อันนี้หมายถึง นะโมอะเห็นไหม อะระหะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสิโน นะโม อุต เห็นไหม อะแล้วก็ อุว่างั้นเถอะที่เราไปเห็นคาถาที่ต่างๆนั่นนะ อุดมธรรมธรรมอันสูงสุด อุเนี่ยนะ อุตตมะ แล้วก็มหาสังคัสสาปิ มหาสังคัสสะ ก็หมายถึง สงฆ์หมู่ใหญ่ บทสวดบทนี้เอามาเป็นคาถาว่างั้นเถอะอะ อุมะ มะอะอุ ท่องกลับไปกลับมากลับไปกลับมา หมายถึงพระรัตนตรัย ท่านก็ไม่จุดเทียนตรงนี้ ท่านไปจุดเทียนตรงที่อเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง นี่ท่านเอาบทสวด ในมงคลสูตรเนี่ยมาจุดเทียน ถ้าเราศึกษาตามมงคลสูตรเราจะได้รู้เรื่องของชีวิต การพัฒนาชีวิตจะพัฒนาไปอย่างไรบ้าง เราจะเข้าใจในเรื่อง ความจริง ไม่เหมือน บางคัมภีร์ครับ วันนี้ห้ามการมงคล เราไปอ่านดูตำราเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นเยอะ ในปฏิทินในอะไรต่างๆห้ามทำการมงคลใดๆว่างั้น ถ้าห้ามทำการมงคลใดๆนี่มันต้องห้ามตั้งแต่เลี้ยงบิดามารดานี่ไปครับ เลี้ยงบิดาก็ไม่ได้เลี้ยงมารดาก็ไม่ได้ มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคลมุตตมังพระพุทธเจ้าตรัสนะ การบำรุงบิดามารดาทุกวันทุกเวลานั้นเป็นมงคลยอดชีวิต แต่บางตำราบอกว่าห้ามทำการมงคล แสดงว่ามันคนละมงคล นะ มงคลนี่คือเหตุให้เกิดความเจริญครับ มันจะห้ามได้ยังไงครับ สร้างเหตุให้เกิดความเจริญเนี่ยมันเป็นบาปตรงไหนนะ ดูแล้วไม่เห็นมีอ่ะ อันนี้อยากจะปรารภเสริมว่างั้นเถอะ ไอ้คน มงคลตื่นข่าวบางคนนะ อย่างที่ครูท่านมา วัดมาสะเดาะเคราะห์ เอาอะไรมาสะเดาะเคราะห์เอาพระพุทธรูปมาสะเดาะเคราะห์ โอ้ปริญญาขนาดปริญญายังโดนโกหกนะเนี่ยว่างั้น ไม่อยากจะพูดหนักว่าโง่นะ มันเป็นกระบวนการครับมาทางเข้าทางโรงเรียนว่างั้นเถอะเพราะครูเขามีเงิน <laughs> พอมาถึงแล้วก็ไอ้หมอนี่นะก็พูดให้ฟังชัดๆเลยว่าจะต้องพูดให้คนตกใจซะก่อน พูดให้คนกลัวซะก่อน ต้องการอะไรได้ทุกอย่าง อย่างพระเราบางรูปสมัยก่อนนะครับที่มาอยู่บ่อชะเนง ท่านไปกรุงเทพครับ ทางจีนก็ยิ่งเชื่อครับ บางคนนะ พระเราก็ใช้เข็มฉีดยาเล็กๆนะ เจ้าคณะอำเภอท่านเล่าให้ฟัง เอาสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสีเหลืองบ้างเข้าใส่ฉีดเข้าไป เข็มเล็กๆเนี่ยนะ พอฉีดเข้าไปแล้วก็ปิด แล้วก็ไป ประกอบพิธีเอาไข่นั่นแหละไป ถ้าหากว่าก็จะเกิดเหตุเพศภัยอะไรต่างๆไม่ดีนะเกิดอันตราย ไข่นี้จะเป็นสีนั้นสีนี้ก็ว่างั้นก็ตัวเองทำเองนะ พอทุบไข่ออกมา เป็นสีนั้นพอดีเลย ดูดิ เขาก็ตกใจใหญ่เนี่ยอุ้ยตายแล้วว่างั้น จริงอย่างท่านพูด แล้วจะทำยังไงมีวิธีแก้ไข <laughs> มีวิธีแก้ไขแก้ไขยังไงทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ หมื่นบ้าง20,000บ้าง ดูดิ ก็ควักกระเป๋าทันทีไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้ไม่เป็นไร <laughs> อันนี้บางรูปนั้นท่านทำถึงขนาดนั้นนะไอ้หมอนี่นะ หมอบางหมอหรอกครับแต่บางหมอท่านก็ดีนะ แต่บางหมอเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยครับโกหกทั้งนั้นนะ ส่วนมาก นี่ถ้าพูดถึงเรื่องมงคลสูตรนี่ไม่เป็นเช่นนั้น ญาติสังคโหเอตมังคลมุตตมังการสงเคราะห์ญาติก็เป็นมงคลยอดชีวิต การให้ทานการรักษาศีลก็เป็นมงคลยอดชีวิต มีวินัยดีนะ ผู้มีวินัยดีก็เป็นมงคลยอดชีวิตเป็นต้น แต่ว่าไปอ่านดูตาม หนังสือ ปฏิทินครับ ปฏิทิน เดี๋ยวนี้มีเยอะ บอกใบ้ให้หวยทั้งนั้นเลย <laughs> เถอะ แหมมันเก่งเหลือเกินนะ ถ้ามันเก่งถึงขนาดนั้นนะมันไม่จำเป็นจะบอกคนอื่นหรอกซื้อเองเอาก็จบนะ มันจะมาทำการงานลำบากลำบนทำไมไอ้คนทำนะ แล้วก็ซื้อเอาซื้อเอามันก็รวยเลยสิครับ ซื้อครั้งเดียวเท่านั้นก็พอแล้วครับถูกรางวัลที่หนึ่งถ้าจะครั้งหนึ่งก็นั่งสบายแล้วครับ อันนี้ทำการค้าขายแทบล้มแทบตาย <laughs> ไอ้ผู้ที่ทำออกมานะ ไอ้หมอก็ทีละ100 200 300 400 500มันก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ห้ามการมงคลนะครับ แต่ห้ามการมงคลนี่ก็พระเราก็ไม่ได้ฉันแล้วครับ เพราะให้ทานเป็นมงคลครับ ทานันจะเอตมังคลมุตตมังครับ การให้ทานเป็นมงคลยอดชีวิต พระเราบิณฑบาตมันก็ไม่ได้เลยครับ <laughs> เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงบุตรภรรยาก็ไม่ได้ แล้วมันจะไปกินอะไรกัน แต่ห้ามการมงคลนะ เพราะฉะนั้นท่านจึงจุดเทียนตรงที่ว่าอเสวนาจะพาลานังครับ ปัณฑิตานันจะเสวนาครับ นี่จุดตรงนี้ เทียนนี้ มันมีแสงสว่าง ท่านอุปมาเหมือนกับกระดวบตัวปัญญาครับ เริ่มต้นการพัฒนาชีวิตจะต้องเริ่มต้นจากการไม่คบคนพาล ถ้าใครยังคบคนพาลอยู่ มันไม่ได้เรื่องหรอกครับ ไม่ว่าใครก็ตาม <laughs> ทั้งโลกนี่แหละนะ ดูพระเจ้าอชาตศัตรูสิครับไปคบกับพระเทวทัตนะ ถ้าสมัยครั้งพุทธกาลนะ เกิดอะไรขึ้นครับ พระราชาเนี่ยคบกับพระ พระก็พระพาล <laughs> พระเทวทัต เห็นไหมไปยุให้ลูกชายฆ่าพ่อให้พระเจ้าอชาตศัตรูนะฆ่าพระราชบิดา พระราชกุมารอายุคนเดี๋ยวนี้มากหรือน้อย พระราชกุมารก็ตอบว่า มีอายุน้อย ก็นั้นนะดิ ถ้าคอยจนกว่าพระราชบิดานี่สวรรคตท่านอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าพระเจ้าแผ่นดินก็ได้ว่างั้น ฆ่าเสียว่างั้น ดูดิ ไอ้คนเชื่อมันก็โง่จริงๆเนี่ยนะแต่พูดจะพูดเนี่ยนะ ยุให้ฆ่าพ่อก็ฆ่าจริงว่างั้น ดูดิ ทำไมจึงเชื่อ เพราะพระเทวทัตนะท่าน บวชแล้ว ปฏิบัติธรรมแรกๆนะได้อภิญญาโลกี แสดงฤทธิ์ได้นะ รู้วาระจิตของผู้อื่นก็ได้แสดงฤทธิ์ก็ได้ครับมีหูทิพตาทิพย์บางนั้นแต่มีอภิญญานะแรกๆนะ พอ ความปรารถนาลามกเกิดขึ้นก็เลยไปแสดงฤทธิ์ให้พระเจ้าอชาตศัตรู ราชกุมารดูครับ เป็นแปลงร่างกายเป็นมานพเลยครับ มีสังวาลงูครับ งูเต็มตัวเลย ไม่ได้เอาสร้อยเพชรนิลจินดามาเป็นสังวาลนะเอางูนะครับมาเป็น สังวาล พระราชกุมารเห็นตกใจใหญ่เลย กลัวสั่นเลยว่างั้นเถอะ พอถามกันไปถามกันมาท่านไม่ต้องตกใจหรอกคลายฤทธิ์ว่างั้นนะก็เป็นพระเหมือนเดิม ทำให้ตกใจซะก่อนครับ ทำให้กลัวซะก่อน ทีนี้พูดอะไรเชื่อทั้งหมดเลยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นยุให้ฆ่าพ่อก็ฆ่าครับดูดิ ในที่สุดก็กลายเป็น ปิตุฆาตครับฆ่าพระราชบิดา ไม่มีโอกาสบรรลุธรรมเลยครับ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟังกันที่ยาวที่สุดครับ ให้พระเจ้าชาติศัตรูฟัง แม้เข้าใจในธรรมมากเพียงใด ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ พอ สวรรคตลงอเวจีเลยครับ ไม่ได้ไปสวรรค์นะ ดังที่ถวายพระนามท่าน <laughs> ถวายเกียรติว่าไงถวายเกียรติ สวรรคต พอที่ไหนได้พอตายแล้วก็ลงสู่อเวจีเลยครับ พอฆ่าพ่อ นี่อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการคบคนพาล แต่วกมหา อหิงสกกุมารก็เหมือนกัน อันนี้อาจารย์พาลครับ ไม่ใช่พระเลยนะ เพราะว่าอาจารย์ก็หูเบางั้นเถอะ ฟังลูกศิษย์ลูกหายุยงส่งเสริม ว่าอหิงสกะเป็นคนไม่ดีอยากจะเป็นอาจารย์เองอะไรต่างๆเขาแบ่งกันเป็นสองกลุ่มสามกลุ่ม เข้าไป พูดให้อาจารย์ฟังในที่สุดอาจารย์ก็หลงเชื่อก็เลยวางแผนฆ่าลูกศิษย์ ดูดิ ถ้าจะฆ่าเองก็กลัวลาภสักการะเสื่อม ทำไง ก็เลยออกอุบายว่าอหิงสกะมานี่ท่านนี้เก่งเหลือเกินนะ เก่งมาก วิชาทุกอย่างนั้นท่านเรียนเอาจบเหลือวิชาเดียวที่พิเศษที่สุดนะฟังดิ วิชาอะไร วิษณุมนต์ มนต์ชนิดนี้นะถ้าใครได้แล้วเนี่ย จะไม่ตาย ปรารถนาสิ่งใดๆได้สิ่งนั้นตามความปรารถนาทั้งหมด อหิงสกะ ปรารถนามนต์ ไม่ใช่เป็นคนโหดร้ายมาแต่เดิม อาจารย์ก็บอกว่า จะต้อง มีวิชาครู มันต้องมีสิ่งที่บูชาครู อหิงสกะใฝ่ศึกษาอยู่แล้ว อะไรท่านอาจารย์ นิ้วมือคนพันคน ดูดิ แรกๆก็นึกเหมือนกันตายแล้วเราไม่เคยฆ่าสัตว์ อันนี้จะไปให้ฆ่าคนนะเอานิ้วมือมาพันนิ้ว มาบูชาครูเพื่อต้องการมนต์ ในที่สุดทำยังไง ก็ตกลง อาจารย์ใช้เพทุบายเพทุบาย อุบายอันเลวทราม ไม่เหมือนกุศโลบายนะ กุศโลบายนี่แปลว่าอุบายอันฉลาด เพทุบายแปลว่าอุบายอันเลวทราม ให้ลูกศิษย์ ไปเอานิ้วมือมาบูชา ความจริงเขารู้อยู่ว่าจะให้ทางบ้านเมืองจัดการเอง เพราะว่าฆ่าคนถึงขนาดนั้นมันต้องถูกฆ่าแน่นอน เราไม่ต้องลงมือเองว่างั้น ดูเพทุบายว่างั้นเถอะ ในที่สุด อหิงสกะ แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน ผู้ไม่เบียดเบียนอหิงสกะ ก็จะต้องกลายเป็นโจร อย่างที่เราท่านทั้งหลายได้รู้คุ้นๆมาว่างั้นเถอะ เขาทำหนังทำอะไรออกมาเยอะอยู่ครับ อหิงสกะกุมารเนี่ย เรียกว่าองคุลิมานโจรเนี่ย โจรผู้มี นิ้วมือเป็นพวงมาลัยครับเรียกว่าองคุลิมาน ก็ทำ หน้าที่ครับ ฆ่าคนเพราะต้องการมนต์ ไม่ได้เป็นมาโดยกำเนิดนะนี่นะ ในเมื่อฆ่าไปตามลำดับ พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็พยายามให้ ราชบุรุษว่างั้นเถอะ โปลิส เรียกว่าตำรวจเนี่ย ไปจัดการทำยังไงก็ไม่ได้ นี่คนมันมีบุญอยู่นะ เพราะเจตนาไม่ได้โหดร้ายทารุณอะไร แต่ว่าไปคบคนชั่วเสีย ในที่สุด พระราชาก็สั่งตาย สั่งตายเลย ฆ่าเลยว่างั้น เพราะว่ามันทำยังไงก็จับไม่ได้ทำยังไงก็จับไม่ได้ก็สั่งฆ่าเลย ได้999นิ้วแล้วครับ เหลืออีกนิ้วเดียว พ่อแม่ก็ปรึกษาพ่อนั้นเป็นปุโรหิต เป็นอาจารย์สอนราชตระกูลครับ ส่วนผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ปรึกษากันว่าไอ้โจรที่เราได้ยินเนี่ย คงไม่ใช่ใครอื่นหรอกเพราะว่าก่อนเขาเกิดนะวันเขาเกิดนะก็มีเหตุปรากฏอยู่แล้ว มันพิลึกว่างั้นเถอะนะ มันเป็นเลิกโจรนะ มหาโจรที่เราได้ยินนี้คงไม่ใช่ใครอื่นนอกจากลูกของเรา แล้วเราจะทำยังไงจะช่วยลูกยังไง คิดกันไปคิดกันมาระหว่างพ่อแม่ เราจะควรเอาลูกของเรามาซ่อนไว้ที่บ้านเรา เพื่อไม่ให้พระราชาเนี่ย สั่งฆ่า เพื่อไม่ให้ลูกตาย ผู้เป็นมารดาก็ให้พ่อไป ไม่กล้าพ่อนี่ไม่กล้าเลยนะกลัวลูกจำไม่ได้กลัวลูกจะฆ่า แต่ผู้เป็นหัวอกผู้เป็นแม่นะหัวอกของแม่ แม้ตายก็ยอม ท่านไม่ไปฉันจะไปเอง ผู้เป็นแม่นะ ลงบ้านไปเลย พอไป ถึงก็มันก็สว่างแล้วนะ องค์พระประทีปแก้วคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็พิจารณา ด้วยข่ายคือพยาน พิจารณาอยู่ว่างั้นเถอะว่าวันนี้จะไปโปรดใคร ปรากฏว่า องคุลิมาน มาอยู่ในข่ายคือพยานของพระองค์ เห็นองคุลิมานเนี่ย พอพระองค์พิจารณาไปว่าเอ๊ะทำไม มหาโจรคนนี้จึงปรากฏ พิจารณาดู มันมีเหตุอะไร พิจารณาไปพิจารณาไปถึงอดีตของ องคุลิมานโจร โอ้ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เขาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลมาสมบูรณ์บริบูรณ์จะได้ บรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าหากว่าประมาท ไปฆ่าแม่เสีย คือมาตุฆาต โอกาสอันนี้ก็จะหมดไปลงอเวจีมหานรกซะก่อน พอพระองค์ทราบอย่างนั้น พระองค์เสด็จไปเลย เห็นไหม คนมีบุญนะ เสด็จไปเลยว่างั้นเถอะ พอไปถึง แม่ก็ไปถึงพอดี พอเห็นแม่เท่านั้นแหละ สติฟั่นเฟือน มีแต่อยากจะได้นิ้วมืออย่างเดียว ดีเหมือนกัน มันไม่ต้องไปลำบากว่างั้น พอแม่มาหาแล้วมันจะฆ่าแม่นะ พระพุทธเจ้าเสด็จไปถึง โปรด พอเห็น พระพุทธเจ้าอ้าว วางแม่เลย เอานิ้วมือของสมณะนี่แหละมันจะดีกว่าว่างั้น วิ่งตามเลยว่างั้นถือดาบแล้วก็วิ่งตาม วิ่งสุดแรงเกิดพระพุทธเจ้าก็แสดงอิทธาภิสังขารนี่ในบางโอกาสพระองค์ก็ต้องแสดงฤทธิ์นะ เพื่อประโยชน์ไม่ใช่เพื่อลาภสักการะนะ เพื่อประโยชน์ เดินไปธรรมดาองคุลิมานวิ่งตาม วิ่งยังไงก็ไม่ทันวิ่งยังไงก็ไม่ทัน ก็เลยบอกว่าสมณะหยุดก่อน ร้องตะโกนไป สมณะหยุดก่อน ถ้าปืนมันก็คงจะยิงเนี่ยนะอันนี้มันเป็นดาบ มันต้องวิ่งถึงซะก่อนมันจึง ฆ่าได้ว่างั้นเถอะ สมณะหยุดก่อนนะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสตอบมาเราหยุดแล้ว สมณะโกหกดูที่ขนาดตัวเองเป็นมหาโจรยังรู้ว่า โกหกเป็นบาปเนี่ยนะทั้งที่ตัวเองตามฆ่าเขาอยู่ก็ยังไม่นึกถึงว่าตัวเองกำลังจะทำบาป สมณะอะไรทำไมโกหก พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสมา เราไม่ได้โกหก เราพูดความจริง ความจริงยังไงยังเดินไปอยู่ก็บอกว่าหยุดแล้ว ภาษาคนกับภาษาธรรม คนละเรื่องกันนะ ภาษาคนทั่วไปก็ว่ายังไม่หยุดเพราะยังเดินอยู่ แต่ภาษาธรรมนั่นนะ พระองค์ก็เลยทรงตรัสว่าดูก่อนอหิงสกะ เราหยุดแล้วหยุดจากการทำบาป ภาษาพระนะภาษาธรรมนะ เราหยุดแล้วหยุดจากการทำบาป แต่เธอนะสิ ยังไม่หยุด ยังตามฆ่าเราอยู่ <laughs> เพียงเท่านั้นเองว่างั้นเถอะ ได้สติกลับขึ้นมาทันที จริงจริงจริงเลย พระองค์ไม่ได้ทำบาป ท่านหยุดแล้วแต่เรายังไม่หยุด <laughs> รู้ทันทีเลยรู้เนื้อหาสาระ เห็นไหมคนมีบุญเป็นอย่างนั้น ไม่เหมือนคนมีบาปคนมีบาปนี่ขนาดพูดกอกหูมันยังไม่ฟังนะ แต่อันนี้เพียงพระองค์ตัดเท่านั้นเอง รู้สึก ละอายบาปทันทีวางดาบ เข้าไปกราบแทบเท้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหม แล้วในที่สุดพระองค์ก็ พากลับไปวัด ในเมื่อบวชแล้วปฏิบัติธรรมได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เห็นไหม อันนี้พูดถึงคนมีบุญว่างั้นเถอะ ขนาดเป็นมหาโจรพระองค์ก็ไปโปรด พอพิจารณาดูแล้วว่าเขาจะได้บรรลุมรรคผล นิพพาน สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่เพราะฉะนั้นบุญนั้นควรสร้างเอาไว้